สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมอสอีกแล้วนะครับ กับ ที พี เอ็ม Motor ครับผม วันนี้กับปีศักราชใหม่ครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ พบกับคันนี้เลย Toyota Land Cruiser ครับ สองห้าศูนย์ นั่นเอง ตัวนี้นะครับเป็นเกรดท็อปสุดเลย ZX ครับ มากับเครื่องดีเซลด้วยนะครับ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมมากๆสำหรับตัวรถพี่บิ๊กบึ้มขนาดนี้นะครับ ก็มากับเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ เป็นดีเซลเทอร์โบด้วย ตัวนี้จะได้เป็นโมเดลของตัวโฉมใหม่ล่าสุดนั่นเอง คันนี้นะครับ เนื่องจากเป็นเกรด ZX นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของตัวไฟหน้าเนี่ยที่เป็นตัว แอล อี ดี แบบนอนนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ที่ทันสมัยมากๆ มีทั้ง High Beam Assistant นะครับ รวมถึงตัวไฟเลี้ยวเนี่ยช่วยเลี้ยวตามหักพวงมาลัยด้วย แล้วก็ตัวนี้นะครับได้ดีไซน์หน้ากระจังแบบใหม่ก็คือเป็นโลโก้ Toyota ครับ มีช่องดักอากาศขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ตัวรถค่อนข้างสูง คันนี้เนี่ยจะมากับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอก รวมถึงตัวนี้ก็จะมีเป็น Air Take ด้านหน้าเพื่อให้รถเนี่ยมีระบายอากาศแล้วก็หมุนเวียนอากาศได้ดีขึ้นนะครับกว่ารุ่นเดิม แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็น High Body ยกสูงขับเคลื่อนสี่ล้อครับผมเดี๋ยวพามาชมที่ตัวด้านข้างต่อนะครับ คันนี้เนี่ยก็จะมากับตัวล้อเนี่ยเป็นตัวท็อปแบบนี้เลย ขอบ ยี่สิบ ครับ คันนี้จะเป็นล้อเนื้อสี matte นะครับ ก็จะทำให้ล้อมีความดุดันสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นผิวสัมผัสด้านเนี่ยเวลาลุยหรือว่าขับแบบออฟโรดเนี่ยผมบอกเลยว่าดุดันมากๆครับผม แล้วก็กาบด้านข้างนะครับจะมากับตัวสีดำที่เป็นพลาสติกแบบนี้ครับ เพื่อให้เวลาลุยแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างอีกจุดหนึ่งที่เท่มากๆก็คือไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ กระจกมองข้างด้วย แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ครับ กาบบันไดก็เป็นสีดำนะครับ ให้เข้ากับตัวรถแล้วก็สามารถขึ้นลงได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มีเวนเตอร์การ์ดเป็นตัว Toyota ของแท้เลยนำเข้าจากญี่ปุ่น ละ rack roof ครับเราด้านบนสามารถยึดของแล้วก็เก็บของได้จริงด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสีดำตัวรถก็จะดูกลืนแล้วก็ดูสปอร์ตมากกว่ารุ่นอื่นๆนะครับเดี๋ยวไงผมพาไปดูด้านท้ายต่อครับ ก็ด้านท้ายนะครับกับตัวดีไซน์ใหม่เนี่ยต้องบอกเลยว่าจะเป็นดีไซน์แบบ box นะครับก็ตัวรถเนี่ยด้วยเป็นรถ SUV ขนาดใหญ่ full size แบบนี้ก็จะต้องมีความบึกบึนแล้วก็ความเหลี่ยมนิดนึงเพื่อให้รถดูมีมิติแล้วก็มี muscle มากยิ่งขึ้นครับกับตัวนี้เลยไฟ แอล อี ดี ครับแบบเป็นเต็มระบบนะครับแล้วก็จะมีเป็นไฟ tube แบบนี้ครับก็เวลาเปิดเป็นไฟ daylight เนาะตัวนี้ก็จะติดแบบนี้ครับสองชั้นให้มีความดูอ่าเขาเรียกดูแกร่งแล้วก็ดูหนามากยิ่งขึ้นครับตัวโลโก้ในรุ่นนี้ก็จะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าตัวรถเป็นสีดำใช่ไหมครับโลโก้ตัวนี้ก็มาเป็นสีดำก็คือเป็นรุ่น Land Cruiser นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะทำให้รถดูดุดันอ่ะผมว่าถ้ารถสีดำแล้วก็ได้โลโก้ดำเนี่ยจริงๆมันเป็น option ที่แบบเท่มากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น signature อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถเปิดตัวกระจกนะครับเพื่อหยิบของได้ แล้วก็ตัวรถเนี่ยเป็นท้ายไฟฟ้าแล้วครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง insert ภาพตอนเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างครับตัวนี้จะมากับตัวกันชนพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้จะตัดกับสีเงินเพื่อให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวรถขนาดใหญ่แบบนี้เก็บของได้เยอะและคันนี้นะครับพิเศษด้วยเป็นรถเจ็ดที่นั่งเดี๋ยวไงผมพาไปดูด้านในต่อครับ มาที่ด้านในครับกับเจ้าตัว Land Cruiser สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ Interior ใหม่ทั้งหมดนั่นเองก็คือเป็นการปรับรูปลักษณ์ครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยครับมัลติมีเดียแล้วก็รวมถึง Adaptive Cruise Control หรือควบคุมการการขับขี่เนี่ยจะอยู่ด้านขวามือนะครับแล้วก็ตัวนี้จับจับคู่กับตัว Head Up Display ครับจะอยู่ตรงนี้ แสดงผลการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเหลือนะครับหรือว่าเลขไมล์เลขความเร็วจะอยู่บนหน้าจอหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวจอกลางกับจออ่า Entertainment เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับก็เป็นแบบ full และใช้งานง่ายปรับดีไซน์ได้นะครับแล้วก็มาที่คอนโซลตรงกลางเนี่ยก็จะดูเรียบหรูครับแล้วก็ใช้งานง่ายคือเป็นปุ่มแบบ Physical Button ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนแบบสี่ล้อเกียร์สูงเกียร์ต่ำปรับตรงนี้ครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วด้วยการปรับ diff lock ครับ Stabilizer นะครับหรือระบบทรงตัวก็อยู่ตรงนี้หมดเลยเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยต้องหายากเพราะว่าอยู่ใต้เกียร์นี่เองแล้วก็ตัวระบบการขับขี่ครับโหมดเนี่ยมีถึงสามโหมด <coughs> เลยทีเดียวนะครับแล้วก็แอร์เนี่ยเราได้แยกซ้ายขวาอิสระด้วยเป็นแอร์แบบสองโซนนั่นเองแล้วก็เบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเป่าเย็นเป่าร้อนเนี่ยคู่หน้านะครับมีทั้งความสะดวกสบายได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นไฮไลท์ของ Toyota ก็คือ Inner Mirror นั่นเองครับเผื่อเรานั่งหรือขนของเยอะๆครับปรับมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นกล้องในกระจกก็เหมือนพวกรถตู้อย่างเช่น Alphard Vellfire นั่นเองครับผมแล้วก็เครื่องเสียง Entertainment ครับได้มาเต็มสุดๆก็คือ เจ บี แอล นั่นเองเป็นตัว High End ของทาง Toyota เขาเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมมีราคาให้พิเศษท้ายคลิปด้วยเดี๋ยวยังไงตัวนี้ไปสรุปกันครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Toyota Land Cruiser แอล ซี สองห้าศูนย์ นะครับ Grade ZX ท็อปสุดนะครับลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับบอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมส่งมอบครับไม่ต้องรอพร้อมกับเงื่อนไขพิเศษครับจากราคาเพียง ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับแต่วันนี้คันนี้เลยพร้อมส่งมอบแบบนี้ครับเอาไปเลยครับ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับกับของแถมพิเศษจัดเต็มส่งฟรีทั่วไทยครับจัดไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดมีเงื่อนไขพิเศษให้ add line ด้านล่างเลยหรือโทรเบอร์ได้เลยนะครับตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ add มาได้เลยครับถ้ายังไงตัวนี้มอสอาจจะขอตัวก่อนแล้วก็ติดตามชมในคลิปถัดไปของมอสด้วยนะครับถ้ายังไงตัวนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ